สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Lighthouse of Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกสาม ของชาวราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ แจ้งไว้ก่อนนะคะว่าการทำนายดวงแบบนี้นะจะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษนะคะ จะให้ตรงกับทุกท่านเลยเนี่ยจะก็คงจะเป็นไปได้ยากนะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของอาจารย์หุยด้วยนะคะ ใครที่ชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์ Hui Mayflower กันได้เลย แล้วใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะ ก็สามารถติดต่อได้ทาง ไลน์ ไอ ดี หุย ดอท ศรีวรลักษณ์ หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า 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 ศูนย์ สี่ แปด สาม ได้เลยนะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ดวงในช่วงเดือนตุลานี้ของชาวราศีมังกรนะคะ ไพ่ใบแรกนะ ไพ่ในตำแหน่งตนุนะคะ คุณได้ไพ่ The Star นะ ต้องบอกว่าชาวราศีมังกรเนี่ย ช่วงเดือนตุลานี้นะ คุณน่าจะมีความรู้สึกแบบปลอดโปร่งโล่งใจนะคะ มีโอกาสได้ยินข่าวดีนะคะ ได้ ได้รับรู้เรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ ที่จะทำให้คุณรู้สึกแบบ เฮ้ย ชีวิตมันอะมีความหวังมากขึ้นนะนะคะ คนที่ทำงานในวงการบันเทิงนะคะ หรือว่าอาจจะอาศัยอยู่ในช่วงแบบ เอ่อ ในวงการโซเชียลมีเดียอะไรทั้งหลายเนี่ย ช่วงนี้คุณจะมีชื่อเสียงอ่ะเป็นโด่งดังเป็นที่รู้จักมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปสถานที่ใกล้น้ำใกล้แหล่งน้ำนะคะ ไปพักผ่อนนะคะ ไปเสริมสวยหรือว่าไปแบบคล้ายๆแบบฟื้นฟูร่างกายจิตใจให้ตัวเองนะคะ ต่อมานะสำหรับในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ Five of Cups นะคะ อันนี้บอกเลยว่าเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ย เรื่อง เรื่องนี้เนี่ยบางครั้งนะคะ ชาวราศีมังกรก่อนที่จะซื้อหาอะไรก่อนที่จะใช้จ่ายอะไรอ่ะ ต้อง ต้องดูให้ดีๆนิดนึงนะคะ คิดให้รอบคอบหรือว่าเอาลองเอาไปปรึกษาคนอื่นดูก่อนไหมนะ เพราะว่าเดือนนี้ชาวราศีมังกรจะมีโอกาสในเรื่องของการแบบซื้อของแล้วไม่ได้อย่างใจนะคะ หรือว่าเสียเงินไปอะไรบางอย่างแล้วมันแบบมันเสียดายเอามากๆอ่ะ คือมันอาจจะได้สินค้าที่กลับมาหรือบริการกลับมาที่มันไม่คุ้มค่า มันไม่ใช่อย่างที่ต้องการนะคะนะ หรือว่าแบบไม่ตรงปกอะไรประมาณเนี้ยนะคะนะ แล้วคุณก็จะเสียความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองทอง จิตตก เสียดายมันเลยอย่างเงี้ยนะคะ แบบไม่น่าจ่ายเลยอย่างเงี้ย แล้วก็จะรู้สึกแบบติดอยู่ในความรู้สึกเนี้ยนะไปตลอดทั้งเดือนนะคะ ต่อมานะคะ ไพ่ในภพสหัชชะนะคะ คุณได้ไพ่ The Hangman นะ ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเพื่อนฝูงหรือว่าพี่น้องนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเหมือนแบบ ไม่ค่อยดีต่อกันสักเท่าไหร่นะคะ อยู่ร่วมกันเจอหน้ากันนะคะ ก็จะรู้สึกแบบอึดอัดอะ เมื่อไหร่มันจะแบบว่าวงแตกสักที เมื่อไหร่ปาร์ตี้จะจบสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่างคนต่างก็ไม่ค่อยอยากจะอยู่ใกล้กันสักเท่าไหร่นะคะ เพื่อนฝูงพี่น้องบางคนช่วงนี้อาจจะกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับหนี้สินนะคะ หรือว่ามีปัญหาแบบพัวพันรัดตัวแบบแน่นมาก แล้วก็หายใจแทบไม่ออกนะคะ แล้วคุณเองคุณก็ไม่รู้จะไปช่วยเขายังไงดีเหมือนกัน ต่อมานะคะไพ่ในภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่ The Chariot นะคะ ชาวราศีมังกรอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่บ้านนะคะ จะต้องเดินทางไปนู่นมานี่อยู่บ่อยๆนะ สมาชิกในครอบครัวนะคะ ก็อยู่กันไม่ค่อยพร้อมหน้าเท่าไหร่หรอกนะ แต่เวลาอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ดันใช้เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยไปกับการเถียงกัน ทะเลาะกันนะคะ ความคิดเห็นแบบไม่ค่อยลงรอยนะคะ หลายครั้งเลยทีเดียวต้องมีคนอื่นมาช่วยห้ามทับช่วยปรามกันนะคะ ไม่งั้นจะอาจจะแบบคือแบบอาจจะตีกันซัดกันแรงกว่าเดิมนะคะนะตัวคุณเองนะคะก็มีโอกาสว่า เรียกว่ากับคนในครอบครัวเนี่ยมันใจร้อนจังเลยแต่เวลาอยู่คนเดียวเนี่ยสบายๆนะไม่มีอะไร <laughs> อ่ะนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่เนี่ยภพปุตตะนะคะ Nine of Wands นะคะดูเหมือนลูกน้องบริวารนะคะหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะคะคนที่มีฐานะต่ำกว่าเรานะคะหรือว่าบนแบบแบบใต้ใต้บังคับบัญชาของเราอะช่วงนี้ดูเหมือนเขากำลังรอคอยอะไรบางอย่างจากคุณอยู่นะรออย่างใจจดใจจ่อเลยนะคะแล้วก็เหมือนแบบเขาค่อนข้างระวังตัวกับคุณเอามากๆนะคะคุณไปถามอะไรคุณไปแบบว่าซอกแซกเรื่องส่วนตัวหรือว่าแบบจะถามข้อมูลนู่นนั่นนี่โน่นนะเขาจะไม่ยอมบอกคุณง่ายๆนะคะนะมีความลับกับคุณนั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเขาเขาจะค่อนข้างเก็บตัวจากคุณด้วยอะนะคะคุณจะเข้าถึงเขาค่อนข้างยากนะ ต่อมานะคะไพ่ในภพอรินะคะ Two of Swords นะคะ อุปสรรคปัญหาของคุณในระยะนี้อาจารย์มองว่าน่าจากหนึ่งมาจากเรื่องของสายตาสองมาเรื่องของมาจากเรื่องของการสื่อสารนะคะพูดไม่รู้เรื่องสื่อสารไม่เข้าใจนะส่งข้อความอะไรก็งงๆคือแบบคือส่งสารไปอย่างนึงคนอื่นก็เข้าใจก็ไปอีกอย่างนึงอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ชาวราศีมังกรเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะมีศัตรูแบบลับๆด้วยนะคือเป็นศัตรูที่แบบอาจจะดูไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากหรอกเพียงแต่ว่าเขาจะทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจอยู่เรื่อยๆนะคะ ต่อมานะสำหรับในเรื่องของความรักนะคะ Four of Pentacles นะแยกเป็นทีละ status เลยก็แล้วกันนะคะสำหรับคนโสดนะคะดูเหมือนว่าชาวราศีมังกรช่วงนี้จะหวงหวงความโสดนะอืมไม่ค่อยอยากให้เปิดให้ใครเข้ามาในชีวิตสักเท่าไหร่นะคะนะใครเข้ามาจีบมานู่นมานี่อะไรเงี้ยคุณก็แบบเหมือนแบบ ถามคำตอบคำอ่ะเออไม่ค่อยอยากจะเขาหรือว่าอีกทีนึงก็คือเขาอาจจะยังไม่ใช่คนที่ทุนถูกใจสักเท่าไหร่นะคะซึ่งมันสัมพันธ์กับไพ่เนี่ย The Star ด้วยไพ่ไพ่ The Star ก็เป็นไพ่แบบโสดๆนะโสดแบบสวยๆชิลๆอ่ะนะคะ No สน No care ต่อมานะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ Four of Pentacles นะคะดูเหมือนคู่ของคุณนะคะทั้งสองฝ่ายเนี่ยกำลังจะเรียกว่าอยู่ในช่วงของการรัดเข็มขัดนะคะมีการวางแผนเรื่องการเงินแบบเข้มงวดสุดๆเลยทีเดียวคุณอาจจะรู้สึกว่าแฟนคุณนะคะนะเคี้ยวเคี้ยวนะบาทก็ไม่กระเด็นสลึงก็ไม่กระเด็นนะคะนะเพราะฉะนั้นเขาจะมาเลี้ยงคุณจะจะแบบจะมาให้นู่นให้นี่เปย์คุณไหมอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มองว่าช่วงเนี้ยเอ่อเว้นไปก่อนก็แล้วกันนะคะไปเอาไว้เดือนหน้าก็แล้วกันเนาะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยหรือว่า status ยังไม่ชัดเจนนะคะ Four Pentacles เนี่ยนะอาจารย์มองว่าช่วงนี้เขาจะกักกักเรื่องของความรู้สึกหรือกักกักสถานะกับคุณน่ะนะคะนะแล้วก็มีโอกาสว่าคุณกำลังคุยกับคนที่เขาก็กักคนอื่นไว้หลายคนด้วยเหมือนกันนะคะคือเขาคุยหลายคนนะคะคุณเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะแล้วก็ระยะเวลาอันใกล้ๆเนี้ยเขาก็จะยังไม่เลือกใครให้ชัดเจนด้วยนะคะอาจารย์ต้องบอกอีกนิดนึงด้วยนะคะว่าสถานการณ์เนี้ยมันอาจจะกลับด้านกันก็ได้อาจจะเป็นชาวราศีมังกรเองหรือเปล่านะคะที่ช่วงเนี้ยนะดูเหมือนคุยไว้หลายคนอะนะคะแต่คนนั้นก็ยังไม่ ยังไม่ถูกใจเต็มร้อยคนนี้ก็ยังไม่ใช่เต็มที่นะคะหรือบางทีคุณอาจจะถูกใจหมดเลยจนคุณแบบไม่อยากจะตัดใจเลือกใครอ่ะก็เลยเก็บมาไว้คุยหมดเลยอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ <laughs> นะต่อมานะไพ่ในภพมรณะนะคะ Two of Cups นะคะเรื่องของความรักนะคะก็ขออภัยค่ะเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะระวังในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินพวกเครื่องดื่มอะไรต่างๆนะคะนะโรคที่เกี่ยวกับเรื่องของของเหลวนะคะระบบเลือดระบบน้ำเหลืองนะคะอาจจะกลับมาสร้างความแบบให้คุณรู้สึกแบบหงุดหงิดกังวลใจอะไรบ้างนะคะแต่อาจารย์มองว่าเรื่องของสุขภาพสุขภาพเนี่ย ปัญหาไม่หนักสักเท่าไหร่นะคะทานยาให้ถูกทานยาให้ตรงเวลาหาหมอให้แบบตรงตามนัดนะคะอาจารย์มองว่าคุมอาการอยู่นะ ต่อมานะไพ่ในภพสุภานะคะ Six of Swords นะคะผู้ใหญ่นะคะนะจะไม่ค่อยอยู่เป็นที่ผู้ใหญ่จะมีการเดินทางไปไปมาๆนะคะถ้าหากว่าคุณจะไปขอความช่วยเหลือหรือจะเข้าไปคุยอะไรไงกับเขาเนี่ยต้องนัดล่วงหน้านะคะนะแล้วก็ช่วงนี้ดูเหมือนว่าผู้ใหญ่ของคุณบางคนเนี่ยสุขภาพก็จะไม่ค่อยดีนะอาจจะหมายถึงผู้ใหญ่ที่เป็นเจ้านายก็ได้นะคะหรือว่าที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องที่คุณนับถือกันมาก่อนครูบาอาจารย์อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะสุขภาพจะไม่ค่อยโอเคนักนะคะแล้วก็เหมือนแบบเป็นๆหายๆนะตลอดทั้งเดือนนะคะสภาพจิตใจก็จะรู้สึกแบบอึดอัดท้อแท้นะคะบางครั้งก็อาจจะมาบ่นกับคุณบ้างโอ๊ยเมื่อไหร่มันจะตายตายไปสักทีมันจบเรื่องจบราวอะไรเงี้ยจะหายก็ไม่หายจะตายก็ไม่ตายอะไรทำนองเนี้ยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องการงานเลย Two of Wands นะคะการงานนะมีโอกาสที่ชาวราศีมังกรนะอาจจะได้จับงานสองจ็อบสองงานนะอาจจะมีทั้งงานส่วนตัวงานบริษัทนะคะหรือว่าคุณเองเนี่ยอาจจะได้ทำงานชนิดที่เรียกว่าเหมือนไปเป็นตำแหน่งแบบผู้ช่วยนะคะเป็นเป็นมือรองไปเป็นเลขานะหรือทางกลับกันนะคะคุณอาจที่จะแบบเหมือนมีหาลูกน้องขึ้นมาเนี่ยนะมาช่วยคุณเป็นมือสองเป็นเลขาเป็นผู้ช่วยเพิ่มอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะหรืออาจจะรับลูกน้องใหม่นะแล้วก็มีโอกาสที่ว่าคุณอาจจะได้ร่วมหุ้นลงทุนนะมีคู่หูมีเพื่อนมาแบบว่าช่วยกันหุ้นช่วยกันทำงานอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะ ต่อมาไพ่เนี่ยภพลาภะนะคะไพ่ The Empress นะคะโชคลาภคุณมาจากผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะ แม่ป้ายายายพี่สาวนะคะหรือรุ่นพี่ที่ทำงานนะคะที่เป็นผู้หญิงนะคะใช่หมดนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพวินาศนะคะ คุณได้อ่า Queen of Cups นะคะ ต้องบอกว่าเรื่องของความเสียหายหรือสิ่งที่อาจจะทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยสูญเสียโอกาสสูญเสียอะไรดีๆไปนะคะ น่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกแบบไม่มั่นคง ความอ่อนไหวนะคะ ความความขี้บ่น ความขี้น้อยใจอะไรประมาณนี้นะคะ ของคุณเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าบางทีอ่ะเราคิดมากเกินไปนะ บางครั้งเราแบบว่าขี้บ่นเกินหรือแบบจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยมากเกินไปอ่ะ ตรงจุดเนี้ยมันจะทำให้คุณสูญเสียโอกาสดีๆนะนะ พยายามยืนพยายามเก็บหรือว่าเขาเรียกว่าพยายามทำให้จิตใจของคุณเนี่ยยืนพื้นอยู่บนแบบจุดยืนที่มั่นคงให้ได้นะคะ อย่าหวั่นไหวไปกับคำพูดคนอื่น หรืออารมณ์ตนเอง อารมณ์คนอื่นเนี่ยมากเกินเหตุนะคะนะแล้วก็พยายามว่าเวลามีตัวเลือกอะไรดีๆเข้ามา หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วอ่ะคุณต้องใช้พยายามใช้สมองนะคะใช้ตรรกะการคิดนะคะตัดสินใจนะคะแล้วก็พิจารณาให้ดีนะคะอย่าใช้ความรู้สึกของตัวเองอ่ะลงไปตัดสินมากเกินไปนะคะตรงนี้มันเพราะว่ามันเพราะว่าเรื่องของความความรู้สึกเนี่ยมันมันเป็นเป็นเป็นอะไรที่แบบจับต้องไม่ได้วัดผลยากนะคะนะตรงนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยนะสูญเสียโอกาสดีหรือแทนที่จะแบบว่าได้อะไรดีๆมามันจะกลายเป็นว่าพอคุณแบบใช้ความรู้สึกนำหน้านะมันจะกลายแบบมันเหมือนมันจะผลักสิ่งที่คุณไม่ชอบออกไปก่อนนะนะคุณก็จะเสียโอกาสเสียอะไรดีๆออกไปได้นะตรงนี้ต้องเตือนไว้นะคะ โอเคนะจบไปแล้วสำหรับดวงในช่วงเดือนตุลานี้ของชาวราศีมังกรใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย